ครับ
โรงเรียนมันสามร้อยสามร้อยสามโรงเทศบาลกรุงเทพได้แล้วจะง่ายมากพี่
ครับ
ที่เป็นไรคุบหมาอย่างนั้นเนี่ย
จะมาอุ้มมาแล้วอุ้มมาอุ้มมาอุ้มมาเร็ว
เล่นแต่ เล่นแต่
อืม
อุ้มมาเร็ว
น้องหมาไปทางไหน
ก็นั่งเห็นแล้ว
อ่า
เด็กก็มาน้อย
พัฒนาการเร็วอ่ะ
ครับ
เล่นแต่หมา
พัฒนา
ตอนผมมา ยามหลวงพ่อนี่มาแต่น้องนิ่มฟิว
พัฒนาการ
น้องแก้มน้องเอิญเนาะ อันนี้เพิ่นทันได้เกิดตอนผมมายาม
แม่นบ่
แม่นครับทันได้มานี่เพิ่นทันได้มา บัดนี้พอเพิ่นเกิดโควิดเด้ช่วงหกสี่ ผมเลยว่าโอ้ยบ่ได้มายามหลวงพ่อโดนแล้ว มายามหลวงพ่อก็นั่งบอกไอ้ตุ้ยไอ้ตุ้ยว่าทันบ่ล่ะค่ำบ่บ่ค่ำดอกพอดี กลับบ้านกับ
พัฒนาการเล็กน้อยเล็กน้อยเล็กน้อย ผู้อนุบาลว่าเห็นเห็นมันตีเล็กน้อยอนุบาลกูอยากจะขาได้เราได้
เออ
เขาออกทีวีไหม
อยากใส่ชุดโรงเรียนไหมสิมาหาหลวงพ่อไหมครับเรียกว่าชุดธรรมดาก็ได้ไม่ไม่จะใส่ชุดนี้วะติ
นั่นแหละ เออเออ
เพิ่นแอวอ่อนเอา
พัฒนาการนี่
ครับ
กู้ตีเล็กน้อยเขียนน้อยโอ้ก็จะขาเลยมาหักเล็กน้อย
อืม